สวัสดีครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับช่องคทาแหล่งรวมพระบ้าน อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบสองกันนะครับ เราเดินทางหนึ่งร้อยสี่สิบสอง อี พี ครับพี่พี่ วันนี้ก็เหมือนเช่นเคยครับพี่พี่เรามีให้พี่พี่ชมทั้งหมดยี่สิบรายการ สวยๆนั่นเลยนะครับวันนี้ พี่พี่ท่านไหนสนใจอยากดูอะไรเพิ่มเติมอยากสอบถามตรงไหน พี่พี่สามารถโทรไปที่เบอร์ศูนย์หกสาม สี่เจ็ดแปดเก้า สี่ห้าสี่ได้เลยนะครับ หรือพี่ท่านไหนจะแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมแอดไลน์เข้ามาที่เบอร์ศูนย์หกสาม สี่เจ็ดแปดเก้า สี่ห้าสี่ได้เลยนะครับ แอดเข้ามาสอบถามพูดคุยได้นะครับพี่พี่ หรือพี่ท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหน พี่พี่สามารถโทรมาและแจ้งว่ามาจาก อี พี ไหนรายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆไปเลยนะครับ ทุกรายการเราจะส่งฟรีครับมีเก็บเงินปลายทางครับพี่ๆไม่บวกเพิ่มครับ พระทุกรายการเราจะส่งตรงตามปกแน่นอนครับพี่ๆเพื่อไม่ให้การเสียเวลาพี่ๆเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งดีกว่าครับ รายการที่หนึ่งเราจะเป็น เป็นตรงนี้เลยครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมครับตรงนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปีสองสี่แปดสองครับตรงนี้ นี่ครับเป็นเหรียญไข่หลวงพ่อเดิมปีสองสี่แปดสอง นี่ครับสวยอย่างนี้เลยเหรียญหลวงพ่อเดิมปีสองสี่แปดสองครับตรงนี้ ครับไปสวยอย่างนี้เลยเหรียญหลวงพ่อเดิมปีสองสี่แปดสองครับ นี่ครับ ครับสวยๆอย่างนี้เลย ข้างหลังเดือนนะครับ วัดหนองโพ สองสี่แปดสองครับตรงนี้ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย รายการที่หนึ่งเหรียญหลวงพ่อเดิมปีสองสี่แปดสององค์นี้เอาไปในราคาหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับเหรียญหลวงพ่อเดิมปีสองสี่แปดสองครับองค์นี้รายการที่หนึ่งเลย ต่อไปรายการที่สองรายการที่สองจะเป็นเหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยครับองค์นี้ เป็นเหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาองค์นี้ นี่ครับเหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อย ครับไปสวยอย่างนี้เลยเหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ ไปสวยอย่างนี้เลยครับเหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อย สวยอย่างนี้เลย นี่ครับสวยอย่างนี้นะครับเหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อย ครับสวยอย่างนี้เลย นี่ครับสวยอย่างนี้นะครับ สวยอย่างนี้เลย เป็นเลี่ยมเงินแท้นะครับตรงนี้เป็นเลี่ยมเงินแท้เลย ครับเป็นเลี่ยมเงินแท้นะครับตรงนี้ ครับเลี่ยมเงินแท้อย่างนี้เลยสวยๆเลยครับ นี่ครับสวยๆเลย รายการที่สองเหรียญหล่อพ่อน้อย เหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยองค์นี้เลี่ยมเงินแท้ เอาไปในราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเลย รายการที่สองครับตรงนี้เหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อย รายการที่สองเลยครับตรงนี้ ต่อไปรายการที่สามรายการที่สามจะเป็นเขี้ยวแกะแพะหลวงพ่ออำ นี่ครับเป็นเขี้ยวแกะแพะหลวงพ่ออำ นี่ครับเป็นสวยอย่างนี้เลยเขี้ยวแกะแพะหลวงพ่ออำ นี่ครับเป็นแพะหลวงพ่ออำครับตรงนี้ นี่ครับเป็นสวยอย่างนี้เลยแพะหลวงพ่ออำ นี่ครับเป็นสวยอย่างนี้นะครับ เป็นสวยอย่างนี้นะครับแพะหลวงพ่ออำ นี่ครับเป็นเล่มเงินแท้เหมือนกันนะครับตรงนี้เป็นเล่มเงินแท้เหมือนกัน ครับเล่มเงินแท้นานๆสวยอย่างนี้เลย นี่ครับเป็นสวยอย่างนี้ครับเล่มเงินแท้ รายการที่สามแพะหลวงพ่ออำองค์นี้เลี่ยมเงินแท้ เอาไปในราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเลย หนึ่งพันสี่ร้อย บาทครับตรงนี้รายการที่สามเลย ต่อไปรายการที่สี่ รายการที่สี่จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะครับตรงนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี นี่ครับมือสวยเลยครับตรงนี้ ครับมือสวยอย่างนี้เลย นี่ครับสวยอย่างนี้นะครับ ครับสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับสวยอย่างนี้นะครับ หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ชิมพีนี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับสวยอย่างนี้นะครับ นี่ครับสวยอย่างนี้เลย รายการที่สี่พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะองค์นี้ เอาไปในราคาห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทสวยงามนะครับ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะครับตรงนี้รายการที่สี่เลย ต่อไปรายการที่ห้า รายการที่ห้าจะเป็นหลวงปู่ทวดหลังตัวหนังสือครับตรงนี้ เป็นหลวงปู่ทวดหลังตัวหนังสือวัดช้างให้ครับตรงนี้ ครับเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้หลังตัวหนังสือครับตรงนี้ ครับไปสวยอย่างนี้เลยหลวงปู่ทวดวัดช้างให้หลังตัวหนังสือ นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ ครับ หลวงปู่ทวด วัดช้างให้ครับตรงนี้ นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ ครับไปสวยอย่างนี้เลย รายการที่ห้าหลวงปู่ทวด วัดช้างให้หลังตัวหนังสือองค์นี้ เอาไปในราคาหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยงามนะครับหลวงปู่ทวดหลังตัวหนังสือครับตรงนี้ รายการที่ห้าเลย ต่อไปรายการที่หก รายการที่หกจะเป็นพระปุหนังฉลุครับตรงนี้ เป็นพระปุหนังพิมพ์ฉลุครับตรงนี้ นี่ครับเป็นพระปุหนังพิมพ์ฉลุเลย เป็นเหรียญฉลุนะครับตรงนี้ นี่ครับเป็นฉลุปุหนัง สวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลยเหรียญฉลุปุหนัง นี่ครับสวยๆอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับสวยๆอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ ครับสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการที่หกเหรียญฉลุปุหนังองค์นี้ เอาไปในราคา เอาไปหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยอย่างเงี้ยนะครับเหรียญฉลุปุหนังครับตรงนี้ รายการที่หกเลย นี่ครับ ต่อไปรายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดจะเป็นพระกิ่งเปาเลศห่มคุ้มครับตรงนี้ เป็นกิ่งเปาเลศห่มคุ้มฐานจีนครับตรงนี้ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย เป็นกิ่งเปาเลศห่มคุ้ม นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ กิ่งเปาเลศห่มคุ้ม นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ ไปสวยอย่างนี้เลย กิ่งเปาเลศห่มคุ้ม นี่ครับสวยอย่างนี้นะครับ ครับสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ รายการที่เจ็ด พระกิ่งปอเลสห่มคลุมองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับกิ่งโปเลสห่มคลุมพวกนี้ รายการที่เจ็ดเลย ต่อไปรายการที่แปด รายการที่แปดจะเป็นพระเชียงแสนปกโพครับตรงนี้เป็นเชียงแสนปกโพเนื้อบุเงินครับตรงนี้ นี่ครับเป็นเนื้อเชียงแสนเป็นพระเชียงแสน ปกโพเนื้อบุเงินครับตรงนี้ นี่ครับเชียงแสนปกโพเนื้อบุเงิน เก่าๆสวยๆครับตรงนี้นี่ครับเก่าๆอย่างนี้เลย ครับเป็นเนื้อบุเงินครับตรงนี้ นี่ครับเก่าๆอย่างนี้เลย นี่ครับสวยๆอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลย รายการที่แปดพระเชียงแสนปกโพเนื้อบุเงินตรงนี้ เอาไปในราคาหกร้อยบาทหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทหกร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับ พระเชียงแสนปกโพเนื้อบุเงินทั้งหมดนี้รายการที่แปดเลย ต่อไปรายการที่เก้ารายการที่เก้าจะเป็นลูกประหลอดกินทองครับตรงนี้เป็นลูกประหลอดกินทอง นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลยลูกประหลอดกินทอง นี่ครับสวยๆอย่างนี้นะครับเป็นเม็ดประหลอดกินทองครับตรงนี้ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยลูกประหลอดกินทอง นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับลูกประหลอดกินทอง นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย รายการที่เก้าลูกประหลอดกินทององค์นี้ เอาไปในราคาห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับลูกประหลอดกินทอง รายการที่เก้าตรงนี้ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย ต่อไปรายการที่สิบรายการที่สิบจะเป็นงั่งตาแดงครับตรงนี้ เป็นงั่งตาแดง นี่ครับเป็นสวยอย่างเงี้ยนะครับเป็นงั่งตาแดง หัวตรงครับตรงนี้ นี่ครับเป็นสวยอย่างนี้เลยงั่งตาแดงหัวตรง นี่ครับเป็นสวยอย่างนี้นะครับ ครับเป็นสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับงั่งตาแดงหัวตรง นี่ครับสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการที่สิบงั่งตาแดงหัวตรงองค์นี้ เอาไปในราคาห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับงั่งตาแดงหัวตรง รายการที่สิบครับตรงนี้ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดจะเป็นหลวงปู่ทวดครับตรงนี้เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านครับตรงนี้ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านปีสองสี่เก้าเจ็ดครับตรงนี้ นี่ครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับ นี่ครับหลวงปู่ทวด เป็นเนื้อว่านเก่าครับตรงนี้เป็นว่านเก่าเลย ครับว่านเก่าอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย รายการที่สิบเอ็ดหลวงปู่ทวดเนื้อว่านองค์นี้ เอาไปในราคาห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับรายการที่สิบเอ็ดเลยครับตรงนี้ นี่ครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน ต่อไปรายการที่สิบสอง สิบสองจะเป็นลูกสะกดครับตรงนี้เป็นลูกสะกดหลวงปู่ศุขครับตรงนี้วัดปากคลองมะขามเฒ่า นี่ครับเป็นลูกสะกดเก่าครับตรงนี้ นี่ครับเป็นลูกสะกดเลย นี่ครับมีรอยจานเต็มองค์ครับตรงนี้ นี่ครับ สวยๆเลยครับเม็ดนี้ นี่ครับเก่าๆอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆเก่าๆนะครับเม็ดนี้ นี่ครับสวยๆอย่างนี้นะครับ รายการที่สิบสองลูกสะกดหลวงปู่ศุขเม็ดนี้เอาไปในราคา เอาไปหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับ ลูกสะกดหลวงปู่ศุขครับตรงนี้รายการที่สิบสองเลย ต่อไปกันสิบสาม สิบสามจะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วพวกนี้ ปิดตาหลวงพ่อแก้ว วัดปากทะเลครับตรงนี้ ปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเล นี่ครับเป็นสวยอย่างนี้นะครับ ปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเล นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการที่สิบสามปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลองค์นี้ เอาไปในราคาห้าร้อยบาทแบบห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทแบบห้าร้อยบาทสวยๆอย่างนี้นะครับรายการที่สิบสามเลยพระปิดตาหลวงพ่อแก้วองค์นี้ ต่อไปกันสิบสี่ สิบสี่จะเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ศุขครับตรงนี้ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ศุขถือไม้เท้าตรงนี้ ครับเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ศุขถือไม้เท้า นี่ครับเป็นสวยอย่างนี้นะครับ นี่ครับเหรียญหล่อหลวงปู่ศุขถือไม้เท้าวัดปากคลองมะขามเฒ่า สวยๆอย่างนี้เลยครับ ครับสวยอย่างนี้เลย นี่ครับสวยอย่างนี้นะครับ นี่ครับสวยอย่างนี้เลย นี่ครับสวยอย่างนี้นะครับ นี่ครับสวยอย่างนี้เลย รายการที่สิบสี่เหรียญหล่อหลวงปู่ศุขถือไม้เท้าองค์นี้ เอาไปในราคาหกร้อยบาทหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทหกร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับ รายการที่สิบสี่ครับตรงนี้หลวงปู่ศุขถือไม้เท้า รายการที่สิบห้า สิบห้าจะเป็นพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ครับตรงนี้ เป็นพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่กุวัดกำแพงครับตรงนี้ นี่ครับพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่กุวัดกำแพง นี่ครับสวยอย่างนี้นะครับ ครับสวยอย่างนี้เลย นี่ครับสวยอย่างนี้นะครับ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับสวยอย่างนี้นะครับ รายการที่สิบห้าพระซุ้มกอพิมพ์ในกุวัดกำแพงองค์นี้ เอาไปในราคาห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่กุวัดกำแพงครับตรงนี้รายการสิบห้าเลย ต่อไปรายการสิบหก สิบหกจะเป็นขอสับช้างครับตรงนี้เป็นขอสับช้างเนื้อสำริดครับตรงนี้ นี่ครับเป็นขอสับช้างโบราณครับตรงนี้ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยขอสับช้างโบราณเนื้อสำริด นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับขอสับช้างโบราณ นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับขอสับช้างโบราณ สวยๆอย่างนี้เลยครับขอสับช้าง นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยเก่าๆครับตรงนี้ เก่าๆอย่างนี้เลย นี่ครับเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ รายการที่สิบหกขอสับช้าง โบราณเนื้อสำริดองค์นี้ เอาไปในราคาหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับขอสับช้างโบราณเนื้อสำริดครับตรงนี้ นี่ครับรายการสิบหกเลย ต่อไปการสิบเจ็ด สิบเจ็ดจะเป็นงั่งตาแดงทรงเครื่องครับตรงนี้เป็นงั่งทรงเครื่องโบราณ นี่ครับเป็นงั่งทรงเครื่องโบราณ สวยๆอย่างนี้นะครับงั่งทรงเครื่องโบราณ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยเนื้อสำริดครับตรงนี้ เป็นเนื้อสำริดเลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับงั่งทรงเครื่องโบราณเนื้อสำริด นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับงั่งทรงเครื่องโบราณเนื้อสำริดทั้งหมดนี้ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับภาพอย่างนี้เลยนะครับ รายการที่สิบเจ็ดงานทรงเครื่องโบราณเนื้อสำริดองค์นี้ เอาไปในราคาหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับงานทรงเครื่องโบราณเนื้อสำริดครับองค์นี้ รายการที่สิบเจ็ดเลย ต่อไปสิบแปด สิบแปดจะเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมครับตรงนี้ เป็นมีดสาลิกาหลวงพ่อเดิม นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ มีดสาลิกาหลวงพ่อเดิม นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย มีดสาลิกาหลวงพ่อเดิม นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ มีดสาลิกาหลวงพ่อเดิม นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ บอกอย่างนี้เลยครับ จับเก่าๆอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย รายการที่สิบแปด มีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมเล่มนี้ เอาไปในราคาหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับ มีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมครับเล่มนี้ สวยๆอย่างนี้เลย ต่อไปสิบเก้า สิบเก้าจะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะครับตรงนี้ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีครับตรงนี้ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะครับตรงนี้ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยเหรียญหลวงปู่โต๊ะ นี่ครับหลวงปู่โต๊ะ สวยๆอย่างนี้เลยครับ นี่ครับเหรียญหลวงปู่โต๊ะ สวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยอย่างนี้เลย เข้าหลักแบบนี้เลยนะครับ ปีสองห้าหนึ่งหกครับตรงนี้เหรียญหลวงปู่โต๊ะปีสองห้าหนึ่งหก นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยวัดประดู่ชิมพี นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ รายการที่สิบเก้าเหรียญหลวงพ่อโต๊ะองค์นี้เอาไปในราคาหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับ รายการที่สิบเก้าครับตรงนี้ ต่อไปการยี่สิบ ยี่สิบจะเป็นมีดหมอด้ามเขี้ยวแกะตรงนี้ ด้ามเป็นเขี้ยวแกะหนุมานครับตรงนี้ เป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมเลย นี่ครับมีดหมอหลวงพ่อเดิม ด้ามเป็นเขี้ยวแกะหนุมาน นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับเป็นเขี้ยวแกะหนุมานครับตรงนี้ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ เป็นเขี้ยวแกะหนุมานครับตรงนี้ นี่เลยสวยอย่างนี้เลยครับ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ บอกอย่างนี้เลยครับ เนี่ยบอกอย่างนี้เลย นี่ครับเป็นสวยอย่างนี้นะครับ เก่าๆอย่างนี้เลยครับ ครับสวยๆอย่างนี้เลย รายการที่ยี่สิบ มีดหมอหลวงพ่อเดิมด้ามเป็นเขี้ยวแกะหนุมานเล่มนี้ เอาไปในราคาแปดร้อยบาทครับแปดร้อยบาทเลยแปดร้อยบาทครับแปดร้อยบาทรายการยี่สิบนะครับเล่มนี้ มีดหมอหลวงพ่อเดิมด้ามเขี้ยวแกะหนุมานครับตรงนี้ ก็จบแล้วยี่สิบรายการที่นำให้พี่ๆชมกันในวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากดูอะไรเพิ่มเติมอยากสอบถามองค์ไหน พี่ๆสามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์หกสาม สี่เจ็ดแปดเก้า สี่ห้าสี่ ได้เลยนะครับ หรือพี่ๆท่านไหนจะแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมแอดไลน์เข้ามาที่เบอร์ ศูนย์หกสาม สี่เจ็ดแปดเก้า สี่ห้าสี่ ได้เลยนะครับ แอดเข้ามาสอบถามพูดคุยเข้ามาต่อรองราคาได้นะครับพี่ๆองค์ไหนเราแบ่งปันได้เราแบ่งปันให้ครับ หรือพี่ท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหนพี่ๆสามารถโทรมาและแจ้งว่ามาจาก อี พี ไหนรายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆนี่เลยนะครับ ทุกรายการเราจะส่งฟรีครับมีเก็บเงินปลายทางครับพี่ๆไม่บวกเพิ่มครับ พระทุกรายการเราจะส่งตรงตามปกแน่นอนครับพี่ๆสำหรับคทาแหล่งรวมพระบ้าน อี พี นี้ขอลาไปก่อนนะครับเจอกัน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ